พระคาถาชินบัญชร ใช้เสกหน้าผากด้วยคาถาที่ 8 คาถาที่ 8 ว่าดังนี้ ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทะสีวะลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะลาเฏ ติละกา มะมะ หน้าผากเป็นส่วนของใบหน้าที่สะท้อนความผ่องใสหรือหม่นหมองในจิตใจของเราออกมาภายนอก หน้าผากนับเป็นอวัยวะที่เราใช้เมื่อเผชิญกับโลกภายนอก เพราะเป็นส่วนที่ต้องเปิดเผยอยู่เสมอ และเป็นส่วนที่ผู้คนทั่วไปมองเห็นหรือสังเกตได้ง่าย ท่านจึงให้เสกหน้าผากด้วยคาถาที่ 8 เป็นการอาราธนาพระมหาเถระเจ้าห้าองค์ คือพระองคุลิมาล พระอุบาลี พระปุณณะ พระนันทะ และพระสีวลี มาประดิษฐานที่หน้าผาก